แปลงนี้เหมาะทำบ้านขายทำห้องพักห้องเช่า รีสอร์ท โกดังแวร์เฮาส์ สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายพื้นที่ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้ธาราวิ่งมาจากถนน304ครับมาตัดเข้าแยกระเบาะไผ่ มุ่งหน้าไปท่าประชุมโคกขวางครับ โซนนี้จะเป็นโซนตลาดระเบาะไผ่ครับ ที่ของเราจะอยู่ด้านหลังของสภ.ระเบาะไผ่ ที่โซนนี้ครับช่วงบูมๆจะเป็นปีที่โรจนะย้ายมาจากอยุธยาครับมาก่อสร้างในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี โซนนี้ก็จะมีห้องพักห้องเช่าครับมีบ้านพักอาศัยโครงการบ้านจัดสรรขนาดเล็กขนาดใหญ่ครับที่แปลงนี้จะอยู่ใกล้สถานีตำรวจระเบาะไผ่ครับใกล้โรงเรียนวัดระเบาะไผ่ มีชุมชนมีหมู่บ้านจัดสรร เล็กใหญ่ครับ มีห้องพักห้องเช่า ที่แปลงนี้จะอยู่ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้เลยนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือโฉนดคุดแดงนส4จครับเนื้อที่3ไร่32ตารางวาโฉนดคุดแดงนส4จตามรูปแปลงตามรูปโฉนดเลยนะครับ แปลงนี้หน้ากว้างประมาณ23เมตรครับลึกลงไปประมาณ210เมตรที่ดินต้องปรับระดับ ขึ้นประมาณ1เมตร ที่แปลงนี้จะอยู่ถนนบายพาสหมู่บ้านบายพาสชุมชน เหมาะมาทำบ้านจัดสรรขายหรือห้องพักห้องเช่า มีลูกค้าเต็มแน่นอนครับ กับพื้นที่ตรงนี้อยู่ใกล้ส่วนขยายของนิคมอุตสาหกรรม304ปราจีนบุรีซึ่ง จะขยายครับ IP7 เฟส 5 ไปชนกับ นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรี ซึ่งตอนนี้ครับกำลังขยับขยายถนนหนทาง ระบบสาธารณูปโภคครับ เป็นจุดเชื่อมต่อ4เลน8เลน ระหว่างนิคมอุตสาหกรรม304กับนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาพื้นที่ครับประกอบธุรกิจบ้านจัดสรรครับห้องพักห้องเช่าแปลงนี้เหมาะเลยทีเดียว อยู่ระหว่างกึ่งกลางนิคมอุตสาหกรรมโรจนะกับนิคมอุตสาหกรรม304ครับถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ตอนนี้โซนนี้ครับก็จะเห็นการขยับขยาย การ ปลูกสร้างโรงงานอุตสาหกรรมครับหลายโรงงานเลยทีเดียว ช่วงนี้บางโรงงานครับเปิดกิจการเปิดรันเครื่องแล้วบางโรงงานยังไม่แล้วเสร็จครับ บางโรงงานครับส่งพนักงานไปฝึกงานที่ต่างประเทศ บางโรงงานเปิดรับพนักงาน เป็นอีกหนึ่งแปลงครับที่น่าลงทุน หรือจะซื้อไว้เก็งกำไรหรือจะซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานก็ได้ครับแปลงนี้ ราคาไร่ละ 1,500,000 ครับ แปลงนี้จะถูกกว่าโซนข้างเคียง นะแปลงนี้เจ้าของต้องการขายไร่ละ 1,500,000 ครับ ราคานี้รวมโอนให้กับคุณผู้ชมไปเลยครับที่สนใจมาลงทุนในพื้นที่ตำบลหนองโพงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งจะเป็นส่วนต่อขยายของ EEC เฟส 2 ครับจาก 8 ริ้วขึ้นมาที่ปราจีนบุรี มาจับจองพื้นที่ปราจีนตอนนี้ครับที่ดินยังราคานี้อยู่ครับอนาคต ถ้า EEC เฟส 2 เปิด เต็มรูปแบบครับราคาที่ดินก็จะขยับขยายอย่างเช่นจังหวัดฉะเชิงเทราและก็ชลบุรี EEC เฟส 2 ครับจะเป็นส่วนต่อขยายจาก 8 ริ้วฉะเชิงเทราครับขึ้นมาที่ปราจีนบุรี ซึ่งจะเป็นจุดศูนย์กลางครับในการกระจายถ่ายเทสินค้าครับไปที่ อีสานครับผ่านโคราชไปอีสานเหนือใต้ครับ แล้วก็ไปภาคตะวันออกภาคกลาง นะผ่านชลบุรีครับ ไปชายแดนครับผ่านด่านศุลกากรอำเภออรัญประเทศครับด่านปอยเปต ไปประเทศกัมพูชาเวียดนามลาวจีนได้ครับ การคมนาคมขนส่งสะดวกครับ เรียกได้ว่าครับจังหวัดปราจีนบุรีครับจะอยู่จุดยุทธศาสตร์ในการกระจายสินค้า ไปท่าเรือแหลมฉบังก็ประมาณ100กว่าโลครับ ไป ด่านปอยเปตครับด่านศุลกากรอำเภออรัญประเทศประมาณ100กิโลเช่นกันครับขึ้นอีสาน ไปโคราชครับก็ประมาณ100กว่าโลครับ ไปภาคกลางฮะมีนบุรี ลาดกระบังก็ประมาณ100กว่าโลเช่นกันครับ จะห่างไกลเฉพาะภาคใต้เท่านั้นการเดินทางครับถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ120กิโลเมตรจากโซนนี้ครับไปสนามบินสุวรรณภูมิครับประมาณ105กิโลเมตร ไปทะเลบางแสนครับ130กิโลเมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกครับมีไฟฟ้ามีน้ำประปา แปลงนี้จะเป็นเส้นบายพาสชุมชนบายพาสหมู่บ้านครับ เหมาะแก่การมาสร้าง ห้องพักห้องเช่า โครงการบ้านจัดสรรขายครับ ซื้อไว้เก็งกำไรก็มีอนาคตที่ดีครับแปลงนี้ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ครับหรือว่าจะแอดไลน์ครับที่เบอร์โทร 0879839016 ตัวนี้จะเป็นเบอร์ไลน์นะฮะเบอร์โทรแยกเบอร์ไลน์ครับทักเข้ามาทุกช่องทางการติดต่อครับ ธารายินดีที่พาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าชมที่ดินแปลงนี้ผืนนี้วันนี้ธารากลับขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe วันนี้ธาราขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ไทยที่จะมาถึงนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความโชคดีมีชัยมีโชคมีลาภครับความสุขสวัสดีจงเป็นของท่านและก็ครอบครัวของท่านครับ
สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง
ทำมาค้าขายธุรกิจการงานเจริญเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
คิดถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยตอง
ร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน วันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ
เทรวมและกันแหล่งใจพ้นคง พลิกก่อนไม้แค่